สวัสดีครับคอนเทนต์ในวันนี้จะเป็น Creator Classroom ตอนที่2นะครับจะพูดถึงเรื่องของการที่เราเป็นคนธรรมดาทั่วไปนะครับไม่ได้มีจุดสนใจมาก เป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักเป็น nobody เนี่ยแล้วเราอยากจะทำคอนเทนต์ให้มีคนดูนะครับงบเราก็ไม่เยอะด้วยเนี่ยเราจะทำได้ยังไงนะครับมีวิธียังไงบ้างวันนี้ผมพอมีไอเดียอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับที่จะมาแนะนำแล้วก็ให้ลองไปทำดูครับผมเขาบอกเลยนะครับว่าก่อนที่ผมจะมานั่งพูดอยู่ตรงนี้ณวันนี้เนี่ยผมใช้เวลามานานมากนะครับหลายปีผมเข้าใจว่าน่าจะเกิน 4-5 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ตอนแรกก็เป็นคนธรรมดาไม่มีคนสนใจเลยไม่มีคนดูด้วยนะครับไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยดีกว่านะครับถ้าคุณเห็นวิดีโอเก่าๆเนี่ยคุณจะเห็นว่าทั้งแสงทั้งสีหน้าเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะครับแต่ว่าณวันนี้เนี่ยการเป็นคนที่แบบกล้าพูดหน้ากล้องกลายมาเป็นคนที่ทำคอนเทนต์แล้วก็มีคนเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่เยอะมากนะแต่ก็มีคนเข้ามาดูเรื่อยๆช่องเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทำได้ยังไงนะครับอย่างแรกเลยนะครับคือเรื่องของภาพลักษณ์ในตัวเองนะครับภาพลักษณ์มันเป็นเรื่องสำคัญมากนะผมก็เป็นหนึ่งคนที่แบบไม่ได้ค่อยเห็นด้วยกับการตัดสินคนอื่น หรือว่าการสร้างมุมมองอะไรบางอย่างกับคนอื่นเนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเห็นนะครับแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่แบบพอเห็นอะไรปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีวิธีดูหรือว่ามีวิธีตัดสินใจอะไรบางอย่างว่าจะดูเขาหรือไม่ดูอะไรพวกนี้นะครับมันเป็นเรื่องของ first impression นะครับถ้าคุณไปสมัครงานเนี่ยเขาก็จะแนะนำเรื่องของการแต่งตัวถูกไหมให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าเวลาไปเจอผู้ใหญ่หรือใครที่แบบจะมีโอกาสในชีวิตเราเพิ่มมากขึ้นอะไรพวกนี้เราก็จะทำตัวให้แบบดีที่สุดเป็นพิเศษถูกไหมนะครับการทำช่องเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับเรื่องของภาพลักษณ์ในตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรจะใส่ใจก่อนนะครับเพราะว่าตอนที่คลิปเราถูกโพสต์ลงไปนะครับแล้วก็ตัวแพลตฟอร์มนั้นเนี่ยดึงวิดีโอเราขึ้นไปนะครับครั้งแรกที่เขาเห็นเนี่ยภายใน 1-5 วินาทีเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกตัดสินนะตอนนั้นว่าเขาจะดูต่อหรือไม่ดูนะครับภาพลักษณ์มันเลยเป็นส่วนสำคัญครับผมให้คุณดูวิดีโอผมเมื่อก่อนผมจัดแสงไม่สวยเลยหน้ามืดนะครับแล้วก็หน้าตาผมก็ใช้ไม่ได้เลยนะครับตอนนั้นคือดูไม่มีความมั่นใจด้วยนะครับภาพลักษณ์มันแย่มากถ้าคุณดูนะครับมันไม่โอเคเลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีความแตกต่างที่แบบเห็นได้ชัดนะครับว่ามันมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นไอ้ภาพลักษณ์เหล่านี้เนี่ยมันมีหลายอย่างด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าเนี่ยผมไม่ได้ให้คุณแต่งตัวแพงนะแต่ให้เลือกสีสันที่มันเข้ากันนะครับยกตัวอย่างที่ผมนั่งตอนนี้เนี่ยฉากหลังผมสีเขียวเสื้อขาวเนี่ยเสื้อกันหนาวเนี่ยเสื้อแจ็คเก็ตตรงเนี้ยสีเขียวนะครับมันเล่นเรื่องคู่สีกันมีการจัดไฟมีการวางไมโครโฟนถูกไหมครับแล้วก็มีเรื่องของระหว่างพูดเนี่ยผมก็จะมีการแทรกช็อตต่างๆที่เสริมภาพลักษณ์ให้มันดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับดูเนื้อหาแล้วแบบมันมีมูลค่าดูมี value เพิ่มมากขึ้นถูกไหมเรื่องภาพลักษณ์เนี่ยมันเป็นความจำเป็นครับรวมไปถึงเรื่องของเสียงที่ใช้ด้วยเนี่ยเสียงไมโครโฟนผมก็นุ่มใช่ไหมก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะแบบหยุดดูได้นะครับแล้วก็ตัวอย่างที่ผมยกมาผมก็จะมีวิดีโอเสริมแทรกตลอดเพื่อให้คุณเกิดความเข้าใจนะครับเรื่องภาพลักษณ์ตรงนี้มันก็จะเสริมทั้งหมดทีนี้คนที่ไม่มีงบเลยหรือว่าคนที่เริ่มต้นเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างผมแนะนำว่าให้เลือกใช้สถานที่ที่เป็นแบบสวนสาธารณะนะครับถ้าคุณไปย้อนดูคอนเทนต์เก่าเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ได้มีสตูดิโอในบ้านนะผมเลือกที่จะไปตามสวนนะครับแล้วก็เลือกช่วงเวลาที่สวนมันมีคนน้อยๆแสงได้ดีนะครับแล้วก็ใช้กล้องแบบถ่ายแบบธรรมดาทั่วไปนะครับแค่นี้มันก็เสริมภาพลักษณ์คุณได้แล้วแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่คุณจะเริ่มเปลี่ยนก็คืออาจจะดูเรื่องของเสื้อผ้าที่เหมาะกับตัวเองนะครับแล้วก็ character ในการนำเสนอที่เราดูมีความมั่นใจเนี่ยตรงนี้จะเสริมเรื่องของภาพลักษณ์ของคุณได้ครับทีนี้พอมีภาพลักษณ์ที่มันดีมากขึ้นเนี่ยดียังไงเนี่ยตัวคุณเริ่มเคารพตัวเองแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบที่เราจะเป็นอย่างนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเขาดูเราแล้วโอเคนะครับอยากจะดูต่อเนี่ยอันเนี้ยคุณก็จะเริ่มทำคอนเทนต์แบบอย่างต่อเนื่องได้โดยที่ความมั่นใจคุณเพิ่มมากขึ้นนะครับสีหน้าของคุณสายตาของคุณก็จะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นการเสริมภาพลักษณ์ตัวเองนะครับมันช่วยหลายอย่างนะไม่ใช่ช่วยให้แค่คนหยุดดูอย่างเดียวแต่ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ2นะครับเป็นเรื่องของความน่าสนใจในตัวเนื้อหาเองหรือตัวคอนเทนต์เองนะครับตัวคอนเทนต์เนี่ยเป็นแกนกลางแล้วก็เป็นแก่นที่สำคัญมากเลยนะถ้าภาพลักษณ์คุณดูดีนะครับแต่งตัวดีแต่สุดท้ายคอนเทนต์ที่นำเสนอไปเนี่ยมันดูไม่รู้เรื่องนะครับหรือว่าขัดความน่าสนใจเนี่ยคนก็พร้อมที่จะไปจากวิดีโอของเราทันทีถูกไหมครับความน่าสนใจของตัวเนื้อหามันมีอะไรบ้างจริงๆมันมีหลายอย่างนะครับมันต้องดูว่า character แล้วก็ช่องของเราเนี่ยเราอยากจะทำคอนเทนต์ประเภทไหนยกตัวอย่างเช่นคอนเทนต์ของช่องผมเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ประเภท how to หรือว่าการสอนเป็นหลักนะครับเพราะว่าเนื้อหาไหนที่มันเป็นการสอนแบบลงลึกเป็นพิเศษนะครับสอนแล้วใช้ได้ยาวๆนะครับหรือว่าเป็นเนื้อหาที่มีความต่อเนื่องเนี่ยคนก็จะดูเยอะเป็นพิเศษนะครับหรือว่าจะเป็นการสอนเพื่อแก้ปัญหาในสถานการณ์บางอย่างที่มันยากมากๆเนี่ยอย่างไปถ่ายภาพใน location จริงเนี่ยซึ่งหลายคนอาจจะแบบไม่อยากเสี่ยงไปเองอ่ะอยากเห็นประสบการณ์ตรงนั้นก่อนและอยากรู้วิธีแก้ปัญหาเนี่ยคอนเทนต์พวกนี้ก็จะมีน้ำหนักเยอะมีความน่าสนใจเยอะนะครับหรือว่าใครนะครับเป็นผู้สื่อสารที่ดีเป็นนักรีวิวที่สามารถที่จะทำให้คนรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความเข้าใจในตัว Product นั้นๆได้เนี่ยก็อาจจะทำคอนเทนต์ประเภทรีวิวก็ได้นะครับคุณต้องกลับมาทบทวนตัวเองว่าเนื้อหาที่เราชอบที่จะทำนะครับแล้วก็มีน้ำหนักกับคนดูหรือว่ามีประโยชน์กับคนดูเนี่ยมันคือคอนเทนต์ประเภทไหนนะครับบางคนเก่งในเรื่องของการพาเที่ยวก็ทำคอนเทนต์แนวพาเที่ยวก็ได้นะครับหรืออย่างผมเนี่ยถนัดในการทำคอนเทนต์ประเภทแบ่งปันประสบการณ์หรือการสอนเนี่ยก็ทำคอนเทนต์ประเภทนั้นออกมานะครับคุณต้องรู้ว่าคนดูเนี่ยต้องการเนื้อหาประเภทไหนแล้วก็ตัดสินใจเลือกทำคอนเทนต์ประเภทนั้นให้มีประโยชน์กับเขาความยากในข้อที่2ที่ผมพูดไปเนี่ยหลายคนเนี่ยมักจะไม่รู้ว่าตัวเองชอบเรื่องอะไรนะครับหรือว่าจะพูดยังไงเรียบเรียงยังไงอันนี้จะเป็นเรื่องของการค่อยๆทบทวนตัวเองแล้วก็การฝึกนะครับตรงนี้มันจะตอนทำจริงๆเนี่ยทำไม่ยากนะครับแต่ในขั้นตอนการคิดแล้วก็หาข้อมูลเนี่ยอาจจะนานนิดนึงนะครับเริ่มต้นให้เริ่มจากเรื่องที่เราชอบก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยทำออกมาแล้วเราค่อยมาดูว่าจริงๆแล้วคนดูของเราหรือว่าความถนัดในการนำเสนอของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรนะครับอันนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะสำหรับคนเริ่มต้นนะครับแต่ผมแนะนำว่าคุณพยายามไปหน่อยนะครับคุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับในปัจจุบันมีหลายช่องมากที่เขาทำคอนเทนต์แนวตัวเองไม่ว่าจะเป็นช่องของเกมนะครับเล่นเกมให้ดูก็ทำได้นะครับหรือว่าจะเป็นช่องของการรีวิวเกมก็มีเหมือนกันรีวิวอุปกรณ์กล้องอย่างที่ผมถนัดผมก็ทำมาแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นคอนเทนต์ในการสอนก็มีเยอะแยะมากมายลองดูว่าตัวเองชอบอะไรหรือถนัดเรื่องอะไรก็ลองหาเนื้อหาประเภทนั้นครับ3นะครับเป็นเรื่องของความง่ายในการ ทำความเข้าใจกับเนื้อหานั้นๆนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของความง่ายในการที่จะทำตามด้วยนะครับถ้าเป็นคอนเทนต์ประเภทสอนนะผมขอยกตัวอย่างช่องตัวเองแล้วกันนะครับจะได้เอา footage ของตัวเองที่ทำงานมาเนี่ยจะได้มาใส่ในวิดีโอนี้ด้วยนะคอนเทนต์เวลาที่เราดูนะสังเกตได้ง่ายนะครับถ้าเป็นคอนเทนต์สายบันเทิงเนี่ยถ้าดูแล้วไม่บันเทิงผมก็จะปิดถูกไหมครับหรือว่าคอนเทนต์สอนเนี่ยถ้าคนดูคอนเทนต์ของคนคนนี้สอนเนี่ยสอนแล้วไม่น่าสนใจคุณก็จะปิดนะครับมันยากไปคุณก็จะปิดนะครับหรือว่าคอนเทนต์ไหนดูแล้วงงก็จะปิดเหมือนกันถูกไหมเรื่องของคอนเทนต์ที่ทำออกไปเนี่ยมันจะต้องมีความง่ายที่จะเข้าใจเรื่องนั้นๆนะครับแล้วก็ง่ายที่จะทำตามได้ง่ายด้วยนะครับอันนี้ไม่งงเนาะคอนเทนต์ที่ดูแล้วเข้าใจง่ายทำตามง่ายเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ที่คนเขาดูได้ต่อเนื่องครับนี่มันจะทำให้ง่ายได้ยังไงนะครับมันจะมีอยู่2อย่างด้วยกัน1คือการใช้คำพูดที่ง่ายนะครับเวลาที่ผมทำคอนเทนต์สอนถ่ายรูปหรือคอนเทนต์ในช่องอันนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าผมจะไม่ใช้ศัพท์เทคนิคเลยนะครับหรือใช้ให้น้อยที่สุดพยายามเลี่ยงให้มากที่สุดเพื่อที่เวลาที่คุณตีความคำพูดของผมเนี่ยมันจะได้กระชับแล้วก็เข้าใจได้ง่ายอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งการใช้คำพูดนะครับกับ2คือเวลาที่ผมพูดออกไปเนี่ยสมองของคุณหรือว่าความคิดของคุณเนี่ยจะพยายามคิดตามว่าเรื่องที่ผมพูดเนี่ยมันคือเรื่องอะไรถูกไหมระหว่างนั้นผมจะมีการแทรกวิดีโอตลอดเวลาว่าไอ้เรื่องที่ผมพูดเนี่ยมันคืออะไรนะครับท่าทางหรือประสบการณ์ที่ผมกำลังสื่อสารไปเนี่ยมันเป็นเรื่องไหนเนี่ยต้องมีวิดีโอเสริมตลอดนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คนที่กำลังดูวิดีโอเราเนี่ยสมองเขาทำงานแล้วเขากำลังโหลดภาพอยู่เนี่ยคุณส่งวิดีโอประกอบตามไปเลยนะครับทำให้เขาเข้าใจได้ง่ายขึ้นหรือบางทีอาจจะถ่ายรูปประกอบมาก็ได้นะทำให้เขาเนี่ยตีความสิ่งที่เราพูดเนี่ยได้เข้าใจง่ายๆมากขึ้นครับความยากในเรื่องนี้จะว่ายากก็ไม่ยากจะว่าง่ายมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับความยากก็คือว่าคุณอาจจะต้องเรียบเรียงเนื้อหามาพูดนะครับถ้าเป็นเรื่องที่มีประสบการณ์อยู่แล้วอาจจะพูดง่ายขึ้นนะครับการเรียบเรียงคำก็จะง่ายขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องของทักษะการพูดคุณอาจจะต้องฝึกฝนที่จะพูดอยู่หน้ากล้องโดยที่ไม่อายนะครับตรงนี้จะช่วยให้คนดูเนี่ยดูได้อย่างเข้าใจมากขึ้นกับอีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องของการถ่ายวิดีโอเพราะว่าเวลาที่เขานั่งฟังเนี่ยเขาอาจจะคิดตามบางทีเนี่ยมันยากที่จะคิดตามจริงๆคือเราไม่เคยเห็นประสบการณ์เนี้ยนะครับคุณก็ต้องไปถ่ายจังหวะตอนนั้นมาถ้าผมทำคอนเทนต์สอนถ่ายรูปเนี่ยผมก็จะมีช็อตที่ผมกำลังนั่งถ่ายอยู่นะครับแล้วก็จะต้องมีหลังกล้องให้เห็นจะต้องมีมุมเปลี่ยนไปมาหลายๆมุมให้เขาดูไม่เบื่อด้วยนะครับไอ้พวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของการถ่ายทำนะครับทำให้เขาเนี่ยตีความสิ่งที่เราสื่อสารไปได้เร็วขึ้นนะครับเข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วเขาก็ทำตามได้ง่ายขึ้นครับและนี่ก็เป็น3เทคนิคนะครับที่ผมใช้ตลอดในการทำคอนเทนต์ฉบับคนธรรมดาแล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับช่องผมคนดูไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่ามันมีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะเติบโตมากขึ้นกว่านี้อีกนะครับเพราะงั้นคนที่อาจจะแบบไม่ได้หน้าตาโดดเด่นคือผมก็ธรรมดาถูกไหมแล้วก็บางคนอาจจะแบบไม่ได้มีงบประมาณในการลงทุนกับคอนเทนต์หนักๆเยอะๆอะไรเงี้ยหรือว่าไม่ได้มีอะไรว้าวๆให้แบบดึงคนดูได้เนี่ยวิธีแบบคนธรรมดามันก็มีเหมือนกันแต่อาจจะต้องใช้ความพยายามเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับผมแนะนำว่าให้คุณใส่ความพยายามเพิ่มขึ้นไปเยอะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับในเรื่องเหล่านี้เนี่ยจะทำให้คุณสามารถที่จะขยายฐานของคนดูได้นะครับแล้วก็คุณจะเป็น คนทำคอนเทนต์ที่เก่งมากขึ้นด้วยครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามนะก็สามารถคอมเมนต์มาถามผมได้ที่ Photo School Thailand บน Facebook หรือว่า YouTube หรือว่าจะเป็นกลุ่มของเราที่ Photo School Thailand Community ก็ได้ครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ Shutter B Thailand นะครับที่เป็นผู้นำเข้าตุ๊กกันชื้น Shutter B นะครับเป็นฟิลเตอร์ของ Shutter B เองนะครับแล้วก็เป็นขาตั้งเป็นแบตเตอรี่มีหลายอย่างมากนะครับถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องของผมนะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อสินค้าที่ Shutter B Thailand ก็ได้นะครับหรือว่าจะกด Subscribe ในช่องก็ได้ครับแล้วก็คอนเทนต์ของผมเองเนี่ยมีสอนถ่ายรูปด้วยนะไปย้อนดูกันได้นะครับมีสอนถ่ายรูปตั้งแต่ต้นจนจบเลยลองไปเลือกดูนะครับหรือว่าจะเรียนรู้เรื่องการแต่งรูปก็มีเหมือนกันครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงจบนะครับแล้วก็ติดตามกับคอนเทนต์ในตอนหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ